นี่ก็เป็นวัดพุทธพรหมยานครับ จะให้ดูนะครับขวามือคือเกาะลัดนะครับซ้ายมือก็คือจุดที่ทางวัดได้ซื้อที่แล้วก็ สร้างที่จอดรถให้ที่จอดรถ
ตอนนี้ครับเขาเขาเตรียมไว้สำหรับฝั่งนี้
นะ
จอดรถได้หลายร้อยคัน
จอดรถเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็นั่งเรือ นั่งเรือข้ามมาที่วัดเนี่ยจะมีเรือรับส่งฟรี มาที่วัดพุทธพรหมยาน ครับ แล้วก็ คุณพานุแวะที่วัดหน่อยดิ
ได้ จอดจอดที่นี่ จอดจอด ไม่ได้ขึ้นไปหน่อยไม่เคยขึ้น
นี่ไงที่พานุบอกซื้อที่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับ
เนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ย
ขวามือครับ
เขาเตรียมทำสะพานข้าม
เดี๋ยวก็จะทำสะพานเชื่อมจากจุดนี้ฮะ ก็ไม่ต้องใช้เรือ
เดี๋ยวน่าจะมาซื้อแปลงเนี่ยนะ
นะ
เขาเตรียมทำสะพานข้าม
นี่ครับวัดพุทธพรหมยานวันนี้เรามาสดๆกันเลยครับ มาดูว่าจุดเช็คอินกัน โอ้ กำลังสร้าง โบสถ์นะครับ
ชอบตีระฆัง ตีระฆังตีกลอง
โอ้โห แล้วรถข้ามมาได้ยังไงครับเนี่ย อืม
อ๋อมีโต๊ะ
ครับโอ้โหนี่ครับท่าเรือ วัดพุทธพรหมยานนะครับโอ้โห เราไม่เคยมาทางเรือมาก่อน วันนี้ลุงลุงส่งครับ เป็นมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ของเราฮะมีพระสี่องค์ ด้านนู้นอีกสี่องค์เป็นแปดองค์ อ่าโอ้โหมีเรือด้วยเรือของวัด โอ้โหนี่คุณพี่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาครับเนี่ย ขับเรือให้วัดเหรอคุณอะไร เลขาวัดนะ โอ้โหแล้วเมื่อวานได้ไปปล่อยปลา
ไม่ได้ไปครับ
สองอะไรยี่สิบตันเหรอสองตัน
ไม่ได้ไป ผมอยู่วัด
โอ้อยู่วัด ไลฟ์สดอยู่เห็นเมื่อคืนเห็นไลฟ์สดอยู่ เอาเราจะขึ้นบนแพแล้วครับ เอาให้พี่ครับจัดการให้พี่ชื่ออะไรครับ
ที่หนึ่งครับ
พี่หนึ่งเหรอพี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่งครับนั่นมีเรือของวัดนะอันนี้อันนี้นั่งฟรีใช่ไหมครับเนี่ย เรือฟรีป่ะครับ
เอ่อคนละยี่สิบครับ ถ้าไม่ถึงห้าคนจะคิดหนึ่งร้อยไป
โอเค คนละยี่สิบบาทถ้าไม่ถึงห้าคนคนละร้อยครับ
ชาลีเจริญสุข
ครับผม ครับ ต้องมาหาบ่อยๆจะได้รู้ตั้งรู้จักกันไว้ นี่นะครับขึ้นมาแล้วเรารีวิวกันสดๆเลยครับ ขึ้นมาบนวัด เป็นเป็นวันที่เราโชคดีมากที่ได้มา มาเยือนบนเกาะ นี่เราขึ้นบนเกาะอยู่นะครับ น้องป่านรู้เปล่าว่าตรงนี้เป็นเกาะนะครับทราบไหมครับ เกาะอะไรคะ
เอาช่วยลุงชาลีรีวิวหน่อยเลย
เกาะลัดเหรอคะเอ้าเอาน้องป่านจะรีวิวยังเอาถึงแล้วนะครับ เรือ
เจอหมาต้องป่าจะงงอ่ะ
เรือติดแอร์ครับอยู่บนบก โอ้โหสุดยอดครับ
ระวังลื่นนะลูกลงบันไดดิลูกลงบันได
ตอนนี้ คุณพ่อเป็นห่วงคุณลูก
อย่าลื่นแล้วเสียหลัก
นี่ตรงนี้ก็ในคลองนะครับเป็นคลองเข้าเกาะ เขาจะทำเป็นอะไรคุณพานุทางเดินใช่ไหม
ให้น้ำเข้าไปอ่ะ
โอ้